ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะกับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับใน อี พี นี้เรามาพบกันใน deck ของสีเขียวนะครับ เป็น deck สตาร์สมิงนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าการ์ดข้างในจะมีอะไรบ้างเริ่มจาก ตัวข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับผม X rare ประจำ deck นะครับเป็น ปรับโฟกัสแป๊บนึงนะ อ่ะ ดุคิงเทารอสแบบรีเวอร์นะครับผมก็เมื่อลงนะครับจะได้ call วอยหนึ่งเม็ดต่อสปิริตของเราหนึ่งตัวนะครับ วางบนสปิริตนี้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับเมื่อตีนะครับเมื่อสปิริตอ่า คู่แข่งที่ต่อสู้อยู่เนี่ยถูกทำลายหรือสูญสลายนะครับผมอาจจะส่ง call life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง trash นะครับแล้วก็เราสามารถส่ง soul core บนสปิริตนี้ลง reserve ของเรานะครับ เพื่อในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยคู่แข่งจะไม่สามารถแฟดได้นะครับ ก็คือรวมทั้งแบบ flash Evolution flash จาก Magic flash จาก Burst flash Accel อะไรประมาณนี้นะครับ Advent ก็ไม่ได้นะครับสำหรับเอฟเฟกของ ห้ามแฟดของดูคิงเนาะใส่มาสามใบนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น นินจาเขี้ยวพิศวงขั้นสูงเฮียวโชกะนะครับผมก็เอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับเสื่อมสภาพสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งได้ สามตัวนะครับใส่มา สองใบเนาะเอฟเฟกต์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เป็นตัวเอามาตีสอง gem นะครับ gem เยอะดีนะเราไม่เคลียร์สนามได้นะครับ ต่อไปเป็นนินจาเขี้ยวพิศวง ชั้นกลางนะครับเลโอคามุยก็เมื่อลงนะครับได้ call วอสองเม็ดวางบนสปิริตนี้นะแล้วก็ถ้าใช้ soul core จ่าย cost อัญเชิญเนี่ยเราจะสามารถเสื่อมสภาพเอ้ยไม่เด็กคู่แข่งจะเลือกเสื่อมสภาพสปิริตของตัวเองได้สองใบนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับ Attack Step ของเราถ้าสปิริตนี้มี soul core วางอยู่นะครับเมื่อคู่แข่งได้รับความเสียหายนะครับจากการตีของสปิริตหรือ ultimate เผ่าข้ารับใช้หรือสัตว์ตาสมิงของเราเนี่ย ก็จะยิง life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง reserve นะครับใส่มาสามใบเลยนะ ต่อไปนะครับเป็นนินจาเขี้ยวพิศวงจากกันนะครับ soul burst นะครับหลังจากมือคู่แข่งเพิ่มโดยเอฟเฟกต์คู่แข่งนะครับก็ถ้ามือมีตั้งแต่ห้าขึ้นไปเนี่ยคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองสองใบนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อัญเชิญมาจาก cost นะครับ ใส่มาสาม ต่อไปเป็นข้ารับใช้ผู้ภักดีโอเซวูฟนะครับเอ้ยเอโซวูฟเออ โอเซที่อะไร <laughs> นะครับก็เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงสามนะครับ Attack Step ของเราเนี่ยเมื่อสปิริตหรือ ultimate เผ่าสมิงสตาร์สตาร์สมิงเนี่ยเออสตาร์สมิงของเราตีนะครับนำ call ไว้หนึ่งเม็ดวางที่ reserve เรานะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยถ้า มี สมิงไดเมียวไยบาโนคามิของเราอยู่เนี่ยเมื่อสปิริตหรือ ultimate เผ่าผู้เป็นนายหรือข้ารับใช้ของเราชนะ แล้วก็ทำลายสปิริตคู่แข่งจากการเทียบ บี พี นะครับสปิริตหรือ ultimate ของเราเนี่ยจะฟื้นสภาพนะครับ แต่เอฟเฟกต์นี้ใช้ไม่ได้นะครับพอเราไม่ได้ใส่ยาบาโนคามิมานะใส่มาสามนะครับสำหรับเอโซวูฟ ต่อไปเป็น ริคาโอดพาร่านะครับ มี quick แล้วก็เอฟเฟกเมื่อลงนะครับ เมื่อลงใน Attack Step ของคู่แข่งเนาะเสริมสภาพสปิริตคู่แข่งได้ สองตัวนะครับใส่มา สาม ต่อไปเป็น ข้ารับใช้ผู้ภักดีลาเทลนะครับ ก็ เอฟเฟกเมื่อโจมตีนะครับ ได้โควอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้ นอกจากนี้นะครับนำโควอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตเผ่าข้ารับใช้ที่ไม่ใช่ตัวนี้ของเราด้วยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ ถ้าตัวนี้มีโซโควางอยู่สปิริตหรือ ultimate เผ่าสตาร์สมิงของเราทั้งหมดจะ บี พี บวก สี่พัน นะครับใส่มาสาม ต่อไปก็เป็นนินจาเขี้ยวพิศวงรับแพนเทอร์นะครับ ก็เมื่อตีหรือป้องกันนะครับ ได้คอวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ ถ้าอ่า reserve ของเรามีโซคออยู่สปิริตนี้ บี พี บวก สี่พัน นะครับใส่มาสามโอเคสปิริตก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ ultimate นะครับผม ultimate จะใส่มาแบบเดียวนะครับ คือเบสแพนเทอร์จะใส่สามใบนะครับ ก็เอฟเฟกต์ของเขาก็คือ อ่าถ้าสปิริตหรือ ultimate เผ่าสตาร์สมิงของเรากำลังต่อสู้อยู่คู่แข่งจะไม่สามารถสั่งใช้งาน burst ได้นะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์เมื่อรวมร่างนะครับเลเวลสี่นะ เมื่อรวมร่างโจมตีนะครับผม ultimate trigger นะครับ ถ้าฮิตสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตเผ่าสตาร์สมิงจากบนมือได้ไม่เกินสองใบเอฟเฟกต์นี้ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ Brave ที่ Brave กับ ultimate มาได้เนาะเอามาใช้เอามาใช้แค่เอฟเฟกต์บนนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Brave นะครับ Brave จะใส่เป็นเทพมารสีเขียวนะครับสามใบเอฟเฟกต์ของเขาก็คืออ่าเมื่อลงนะครับนำสปิริตรูปแบบเสริมสภาพของคู่แข่งหนึ่งตัวกลับขึ้นมือนะ แล้วก็เมื่อลงร่างโจมตีนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานำโควอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้เนาะก็เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากนะใช้ง่ายๆแต่มีสอง gem นะครับใส่มาสาม แล้วก็อีกสามใบนะครับสำหรับ Brave นะเป็นเทพมารนินจานะครับรวมร่างขวานะครับเมื่อโจมตีสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตเผ่าวายุนินจาจากบนมือได้หนึ่งใบนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์อ่ารวมร่างซ้ายนะครับเมื่อโจมตีนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบหรือทำลาย Nexus คู่แข่งได้หนึ่งใบนะครับใส่มาสามเลย ต่อไปเป็นส่วนของ Nexus นะครับ Nexus จะใส่เป็นผลแห่งชีวิตแบบ Revival ออกมานะครับ ก็เมื่อเสีย life นะครับ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ เมื่อเสีย life โดยคู่แข่งนะครับนำโคไวหนึ่งเม็ดวางที่ reserve เราแล้วก็เสริมสภาพสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบนะอ่าเอฟเฟกต์เมื่อเสีย life ก็มาจากคู่แข่งทั้งคู่เนาะก็คือเสีย life ได้จั่วนะครับ แล้วก็ถ้าเลเวลสองเนี่ยก็จะได้ call แล้วก็จับนอนได้ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่ามี limit การใช้อยู่นะครับเพราะเราไม่มีฟื้น life อะไรเนาะใส่มาสามนะครับ แล้วก็อีกสามใบนะครับเป็น ใบนี้นะครับ ชีวิตใหม่บนสมรภูมิก็ เราใน call step ของเราเนี่ยเราสามารถไม่เอา call เพื่อจั่วการ์ดได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ Attack Step ของคู่แข่งนะครับ เมื่อเราเสีย life โดยคู่แข่งเนาะนำคอวอยวางบนสปิริต รวมร่างของเราทั้งหมดใบละเม็ดนะครับ ก็มีตัวรวมร่างกี่ใบก็ได้ตามนั้นนะครับ ก็อาจจะใช้ยากอยู่เอามาใช้แค่เอฟเฟกต์บนเสริมการจั่วแค่นั้นนะครับสำหรับใบนี้เนาะใส่มาสามนะครับ แล้วก็สองใบสุดท้ายนะครับ เป็นอะไรก็ได้ที่มันเอาไว้กันตัวเองได้เออใส่มาสองใบนะครับ ตัวผมเลือกเป็นเซฟเฟอร์ดอร์นะครับ แล้วก็มีอ่า Reactive Barrier หนึ่งใบนะครับ โอเค การ์ดใน deck ก็มีเท่านี้เดี๋ยวเราไปดู combo และวิธีการเล่นกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ การ์ดใน deck ก็มีต่างๆเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู combo และวิธีการเล่นกันนะ วิธีการเล่นก็ อ่าเราจะเน้นไปที่ แนวในการรวมร่างนะครับกับ Imagine Brave เนาะแล้วก็ตีปิดด้วยตัวใหญ่นะครับ เป็นการเน้นตีที่แบบหนักหน่วงทีละหลายๆ damage นะครับ ก็ตัวหลักๆที่เอาไว้ตีปิดก็จะเป็นไอ้สามตัวบนนี้นะครับ ก็มีดุกนะครับ มีไอ้ตัวเสือสอง gem แล้วก็มีเลโอคามุยนะครับ ก็ ดุกเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่าลงมาเนี่ยมันได้ปั๊มคอค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ปั๊มคอเยอะแล้วก็เอฟเฟกของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีด้วย คือตีห้ามแฟดซึ่งแบบมันค่อนข้างจะดีนะครับ ห้ามแฟดก็คืออีฝ่ายเนี่ยแทบจะต่อกรอะไรกับเราไม่ได้นะ นอกจากใช้ burst ใช่ไหมเลยอ่าเอฟเฟกพวกที่มันมีอยู่ในสนามแล้วอะไรเงี้ยอ่าจะใช้ได้ประมาณนั้น แล้วก็เราได้ปิดการใช้ burst ของคู่แข่งไว้แล้วโดยไอตัวนี้นะครับ อ่า ultimate เอ้ยมันชื่อว่าอะไรวะไอตัวเบดแพนเทอร์นะครับอ่ะสำหรับไอตัวเบดแพนเทอร์เนี่ยมันจะแจกให้ทุกตัวในสนามของเราตีนะครับ แล้วก็ห้าม burst นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดี เป็นตัวที่ลงง่ายนะครับ ในส่วนตัวของตัวเบดแพนเทอร์นะลงง่ายนะครับ cost แค่สามเอง เงื่อนไขก็คือ spirit cost ตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปปะเออใช่นะครับ spirit cost ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับอ่ะ ก็และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันมี gem ultimate นะครับ มันค่อนข้างที่จะเอามาลด gem ได้หลายตัวนะครับ อย่างเช่นมีลาเทลนะครับที่มันมีลด gem ultimate เนาะเลโอคามุยแล้วก็เอโซวูฟนะครับที่มีลด gem ultimate นะครับอ่ะการใส่เบสแพนเทอร์มาก็คือแบบค่อนข้างที่จะทำให้แบบ อ่า stat กับ deck ได้นะครับอ่า stat กับ deck ได้แล้วก็ช่วยเสริมอะไรกับ deck ได้หลาย ๆ อย่างเช่นการตีห้าม burst อย่างเงี้ยทำให้แบบว่าต้นเกมเนี่ยเราสามารถตีได้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวการสวนอะไรเนาะอ่ะนะครับ แล้วก็นะครับอ่ะในส่วนของตัวใหญ่เนาะในดุกดุกนะครับอ่ะถ้ามันตีห้ามแฟดห้าม burst ได้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเจ๋งนะครับ แต่มันเหลือที่ว่าแบบเออ เราจะทำยังไงให้มันตีเข้าหน้าใช่ไหมล่ะอ่านะครับ เพราะว่าถ้าตี ชนะมอนเนี่ยมันได้เจาะแค่เม็ดเดียวเองมันก็ไม่เจ็บใช่ไหมอ่านะครับ เราก็จะมีในส่วนของไอ้ตัวนี้นะครับ มาช่วยเสริมในการแบบลงจับนอนสามอะไรเงี้ยอ่านะครับพอจับนอนสามได้ก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์สนามได้เยอะนะครับ แต่ถ้ายังไม่พออย่างเงี้ยมันมันก็สุดแต่แล้วแต่แล้วแหละนะเออนะครับ แบบถ้าอีฝ่ายมันยังมีปูมาเยอะพอมันก็อยู่ที่ว่ามือเราเนี่ยจะดีมากพอไหมในการที่เราแบบถือไอเนี่ยไว้สองใบอะไรเงี้ยหรือแบบมีเลโอคามุยหลายๆใบอะไรเงี้ยเออในการลงมาจับนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นแบบปกตินะ แต่มันจะเป็นช่วง late game นะครับ วิธีเล่นปกติในช่วง late game เนาะ นะครับ มันถือว่าเป็นกรณีที่อีกฝ่ายมันมีตัวตั้งรับเยอะไงเออนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็สบายๆนะครับ ถ้าเรามีดุกอยู่แล้วเนาะคือมันตีก็อีกฝ่ายไม่สามารถไม่สามารถใช้อะไรได้แล้วอะไรเงี้ยอ่ะถ้า combo กับเบสแพนเทอร์ด้วยนะครับ ซึ่งดุกเนี่ยมันก็ brave ได้ สอง ตัวนะครับ มีเทพมานินจากับเทพมาสีเขียวนะครับ เทพมาสีเขียวไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มันตีสอง gem ได้คือมันทำเสริม damage ได้กับ deck นะครับ อย่างอ่ะถ้าตีอยู่กับดุกอย่างเงี้ยอ่ะมันตีสี่ gem เนาะไอ เฮียวโชกะนะครับก็ตีสี่ gem นะครับ กับเลโอคามุยก็ตีสาม gem นะครับแต่ถ้าเข้าหน้าไปก็จะโดนสี่ damage นะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของเลโอเลโอคามุยเนี่ยมันช่วยยิง life เพิ่มนะครับอ่ะมันเอามาช่วยแบบทำ damage ได้เยอะนะครับสำหรับไอตัวของเทพมารสีเขียวเนาะมีคอ boost ไอเอฟเฟกต์เมื่อตีไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเอฟเฟกต์เมื่อลงก็ดีดีเหมือนกันนะครับอ่ะเอามาเคลียร์แบบไอตัวจำพวกที่ว่าอ่าสามารถนอนบล็อกได้อะไรเงี้ยของสีขาวนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ส่วนมากเนี่ยมันก็จะมีแค่พวก ultra shield ใช่ไหมอ่านะครับในตัวของเราเป็น Brave อย่างเงี้ยอ่ามันโดนนะครับนะก็สามารถเคลียร์ได้นะครับอ่ามาช่วยเสริมไอ้พวกนอนบล็อกได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เรามีเทพมานิจานะครับอีกหนึ่งใบที่ก็เอามาเล่น combo ได้ดีนะครับอย่างแรกก็มาดูที่เอฟเฟกต์ลมล่างซ้ายกันก่อนเอฟเฟกต์ลมล่างซ้ายของเทพมานินจาเนี่ยมันจะช่วยให้จั่วนะครับซึ่ง deck เขียวนะอ่ามันขาดมืออยู่แล้วอ่ะเอามาจั่วได้ก็ดีนะครับหรือจะเอามาทำลาย nexus ด้วยก็ได้เป็นการพังแนวตั้งรับของคู่แข่งนะครับอ่าซึ่งถือว่าค่อนข้างจะดีนะพังบอร์ดคู่แข่งได้อย่างเงี้ยอ่าแบบบางทีเราเจอ nexus เจ๋งๆที่มันจะทำให้เราบุกได้ยากเงี้ยเออเราก็มีตัวพังบ้านอะไรอย่างงี้นะครับแล้วส่วนเอฟเฟกต์ที่เอามา combo ได้ก็จะมีเอฟเฟกต์บนนะครับเอฟเฟกต์ลมล่างขวาเนาะก็เวลาตีเนี่ยเราจะสามารถเสกนินจาจากมือได้โดยไม่จ่าย cost นะครับซึ่งไอตัวที่เสกมาแล้วคุ้มๆเนี่ยก็จะมีเลโอคามุยนะครับแล้วก็เฮียวโชกะนะครับเพราะว่าลงมาปุ๊บได้จับนอนไงเออนะครับอืมลงมาปุ๊บจับนอนก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันไม่ได้นอนทีมันไม่ได้นอนใบเดียวแต่มันนอนแบบเยอะนะครับอย่างไอตัวเนี้ยสามไอตัวนี้สองอย่างเงี้ยเออนะครับมันจับนอนได้เยอะดีนะครับแล้วก็ถ้าไอตัวเนี้ยอ่าเล่น combo กับดุกนะครับก็จะมีอีกหนึ่งวิธีเล่นนะครับก็คือตีไปนะครับแล้วก็เสกเลโอคามุยออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าก่อนก่อนหน้านั้นคือเราต้องแบบส่ง soul core ไป reserve มาจากเอฟเฟกของดุกนะครับแล้วก็กดเอฟเฟกตัวเนี้ยโดดเลโอคามุยออกมานะครับแล้วก็เอา soul core ยัดเลโอคามุยนะครับทำให้แบบเออลงมานะครับได้จากอีกฝ่ายนอนสองตัวนะครับอ่าถ้าสนามโล่งก็คือตีเข้าหน้าเป็นสาม gem พร้อมยิงอีกหนึ่ง damage จากเลโอคามุยก็เป็นสี่ damage ได้เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนตัวที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัวเอาไว้ฟาร์มของนะครับเป็นตัว อ่า เขาเรียกว่าไงฟาร์ม core นะครับเพราะว่า deck เนี้ยมันก็ต้องใช้ core เยอะอยู่นะอ่าถึงมันจะปั๊ม core ได้เยอะเราก็ต้องใช้ core เยอะเหมือนกันสำหรับแบบเอามาเล่นช่วงต้นเกมให้แบบอีกฝ่ายแบบ เขาเรียกว่าไงนะ อ่ากดดันอีกฝ่ายให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อให้แบบช่วง late game เนี้ยเออเราจะได้บุกสบายอะไรเงี้ยแบบตีครั้งเดียวก็ตายเงี้ยเออลงตัวใหญ่ได้ตีครั้งเดียวก็ตายนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็จะมีไอตัวเนี้ยอ่ะปั๊ม core ถือว่าปั๊มค่อนข้างจะเยอะนะครับไอรับเพนเทอร์ทั้งตีทั้งกันอ่ะก็ได้ core เหมือนกันนะครับส่วนเอโซวูฟนี่ของดีเลยนะครับ อ่าสัตตาสมิงเราตีได้ core เลยอะไรเงี้ยถ้ามีมันสองใบก็ตีหนึ่งครั้งได้ core สองเม็ดอะไรเงี้ยเออมันค่อนข้างจะคุ้มนะครับแล้วก็มีตัวตัดเกมอยู่ใบหนึ่งนะครับเป็นเบิร์ดเนาะก็เอาไว้ลงง่ายๆนะครับเพราะว่าอ่า อ่าเขาเรียกว่าไงนะในกรณีที่เราใส่ Brave มาอย่างเงี้ยอ่าเราใส่ Brave มาตั้งหกใบแต่ว่า เงื่อนไขรวมร่างมันค่อนข้างจะยากใช่ไหมอ่ายกตัวอย่างอย่างไอเทพมานินจามารวมร่างคอสี่ขึ้นไปแต่ไอตัวคอสี่ขึ้นไปเงี้ยเออเรามีตั้งแต่ไอตัวเอโซวูฟนะครับที่เหลือมันเป็นคอสามไหมมันอาจจะหายากนะครับอ่ะถ้าเรามี Bird นะครับแบบ Bird ออกมาอย่างเงี้ยอ่ะเราได้ลงมาเร็วนะครับเราจะสามารถมีแบบพื้นที่ให้แบบว่าเราได้โดดเออเราได้ลงมา Brave แล้วก็ Brave ได้เลยนะครับไม่ได้แบบลง Brave มาแล้วก็ยืนตัวเปล่าให้มันถูกทำลายง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาไว้เป็นพื้นที่สำหรับเอาให้รวมร่างนั่นแหละไอตัวเนี้ยมันตัดเกมได้แล้วก็ลงฟรีนะครับช่วยได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งใบที่จะช่วยเอาตัวรอดได้นะครับก็คือไอตัวลิคโอพาด้านะครับอ่าถ้า quick ลงมาใน attack step ของคู่แข่งเงี้ยอาจจะจับเขานอนได้สองตัวนะครับก็ถ้าจะบล็อกก็บล็อกหนึ่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าก็ถือว่าตัวเนี้ยมันลบไปสาม wave ได้นะครับก็คือเป็นใบไล่สามที่ลบสาม wave ได้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเจ๋งดีเหมือนกันนะสำหรับตัวลิคโอพาด้าเนาะเอาไว้เป็นการ์ดป้องกันถือซะว่ามันเป็นคล้ายๆ magic ใบหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะ แล้วก็ในส่วนของ Nexus นะครับอ่า Nexus อย่างเอต้นถั่วงอกเนี่ยเอต้นถั่วงอกเนี่ยถ้าเราเสีย life ใช่ไหมเราจะได้ call มาวางบนสปิริตรวมร่างนะครับซึ่งแน่นอนว่า Brave ที่เราใส่มาเป็น Imagine Brave นะครับมันก็หมายความว่าเราจะใช้ Brave หนึ่งใบรวมร่างได้กับสองตัวซึ่งมันก็หมายความว่าเราจะอาจมีโอกาสที่จะมีสปิริตรวมร่างหลายใบในสนามอย่างเงี้ยอ่าแล้วมันจะช่วยในการ call boost ได้เยอะนะครับแต่ความจริงก็ไม่ใช่หรอกนะเออนะครับความจริงก็เอามาใส่เพื่อให้จั่วแหละนะครับเอามาจั่วง่ายๆเลยเข้าแบบ call step เราไม่เอา call นะครับเพราะว่าการ์ดที่เราใส่มาเนี่ยมันปั๊มคอค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะไอตัวพวกเนี้ยเออปั๊มคอปั๊มคอปั๊มคอนะดูก็ลงมาปั๊มคออย่างเถื่อนเลยนะครับแล้วก็มี trick สำหรับการใช้การปั๊มคอของดุ๊กให้แบบคุ้มๆนะครับก็คือ อ่าแยก Brave นะครับ Brave ไอ Imagine Brave ออกมาเนี่ยให้มันอยู่ในรูปแบบสปิริตนะเออมันจะได้นับเป็นจำนวนสปิริตในสนามเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะครับเวลาลงมาก็จะได้ call เพิ่มด้วยค่อนข้างจะคุ้มนะครับอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ อีกหนึ่งใบครับที่ช่วยจั่วได้ก็คือ ผลปีศาจนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าผลปีศาจแล้วกันนะเออไอผลปีศาจเนี่ยมันก็ช่วยจั่วนะครับแล้วก็ช่วยในช่วงเกมที่แบบเราเป็นเกมตั้งรับได้ค่อนข้างจะดีนะครับจากเอฟเฟกต์เลเวลสองของเขาเนาะก็คือได้ call แล้วก็จับนอนได้ด้วยอย่างเงี้ยอ่ามีโอกาสจั่วเพิ่มหาการ์ดป้องกันได้นะครับอย่างแบบอาจั่วลิคโอทาด้ามาหรือจะแบบเป็นไอสองตัวที่เอามาช่วยกันเราตายอะไรเงี้ยนะครับเป็นอย่างแบบอ่ะนะซิฟดอแล้วก็ อ่าไม่จริงไม่เชื่อแล้วเลทีบาเรียนะครับอ่านะครับประมาณนี้เนาะก็ combo และวิธีการเล่นมันก็มีประมาณนี้นะครับผมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายอย่าลืมไปกดไลค์กันในเพจด้วยนะ